นี่ก็พบกับช่างยูเช่นเคยครับ วันนี้เรามาดู Toyota Camry ACV 50 ครับ วันนี้ มาดูอาการกันนะครับ อันนี้ครับเป็น เลขไมล์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 254,321 กิโลเมตรนะครับ โอเคครับอันไหนขอดูความเย็นหน่อยครับในห้องโดยสารนี้เปิดแอร์ไว้ที่ 22 องศานะครับ ความเย็นในห้องโดยสารตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 28.3 องศานะครับ โอเคครับ เป็นไปไงโอเค เดี๋ยวไปดูค่าเกจกันครับ นี่ก็เป็นค่าเกจนะครับ ด้าน suction นะครับ เหลือเกือบ0 psi นะครับ เหลือที่ประมาณ 4 psi นะครับ ด้าน high side ก็อยู่ที่ 120 นะครับ อันนี้ก็ ดูพัดลมก็ทำงานปกตินะครับพัดลม ฝั่งนู้นก็ทำนะครับ แต่ว่าเสียงคอมเพรสเซอร์นั้นจะมีเสียงดังหน่อยนะครับ อันนี้ก็ จะทำการให้ลูกค้าแจ้งลูกค้านะครับ ถอดรื้อตู้แอร์มาเช็คนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมไหมครับ โอเคครับ รอดูตอนต่อไปนะครับ มาเช็ค อันนี้นะครับ จับโค้ดดูก่อนทำการรื้อนะครับ ก็ไม่มีโค้ดค้างโค้ดแฝงนะครับ โอเคครับ ดูขั้นตอนการรื้อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการยกคอนโซลบนออกแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะทำการถอดยกคานออก เอาตัวแอร์ออกครับ นี่ก็เป็น หลัง สภาพคอนโซลครับหลังจากที่เราทำการถอดตัวแอร์ออกไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตู้แอร์กันนะครับ ก็มาดูสภาพตู้แอร์กันนะครับอ่ะน้องยกขึ้นเลยน้อง ลงมาวางเลย นี่นะครับ ชัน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  โอเคครับรั่วแน่นอนนะครับ จุดที่เห็น ดูด้วยตารู้ว่ารั่วแน่นอนครับ ครับ น้ำมันคอมนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ เยิ้มนะครับ เยิ้มนี่คือ เป็นค่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ โอเคครับ นี่ก็มาดูนะครับ เราอัดลมเช็ครั่วไปที่ 280 psi นะครับ โอเค มาดูกัน นี่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่ โอเคครับ นี่ก็เจอจุดรั่วแล้วนะครับ จะเป็นจุดนี้เลยนะครับ นี่เลย รั่วค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ต่ำสุดนะครับ เป็นที่ตรงที่เก็บหมักหมมความชื้นนะครับ ตรงนี้เลย ทำให้รั่วอย่างที่เห็นนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็รั่วแน่นอน 100% ครับ โอเคครับ แบบนี้ต้องเปลี่ยนแน่นอนครับ โอเคครับ เป็นตู้แอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ติดฟองน้ำนะครับ อันนี้ช่องลมนะครับ รับลมนอกนะครับ ของเดิมทรุดตัวครับ เสื่อมสภาพนะ เปื่อยแล้ว เดี๋ยวทำการติดให้ใหม่ครับ ตัวล่างติดไปแล้วแหละ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เตอร์กรองแอร์ครับ ทำการล้างระบบแผงคอนเดนเซอร์ครับเอาเลยน้อง เลยครับ น้ำมันคอมสีค่อนข้างที่จะออกแดงตะกอนนะครับ โอเคครับสีน้ำมันคอมที่เราทำการล้างนะครับ เที่ยวแรก เที่ยวที่สอง เที่ยวที่สามครับ โอเคครับ ไส้กรองไดเออร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่ล้างระบบแผงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉีดล้างแผงคอนเดนเซอร์นะครับ น้ำนะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะดำนะครับ หลังจากที่เราล้างแผงคอนเดนเซอร์นะครับดำมากๆ โอเคครับ ของการกำลังประกอบตู้แอร์นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็มาดู บูชสายเกียร์นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าแตกนะครับ แตก อันนี้ก็ เวลารื้อคอนโซลก็จะเห็นประจำนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ นี่ เปลี่ยนให้ฟรีครับ ไม่ได้คิดตังค์นะครับ อันนี้ก็ บางทีมันเรารื้อออกมาเราก็เปลี่ยนนะ เอาไปใช้ลูกค้าไม่ได้รู้ทุกอย่างนะครับ เขาก็ใช้อย่างเดียวเนาะ อันนี้ก็ ช่างเขาทำการเปลี่ยนให้ครับ อันนี้ครับ โอเคครับ เข้าเกียร์ D เกียร์ P เกียร์ N นะครับ ถ้ามันไปหลุดอยู่ตำแหน่งไหน จะไม่สามารถเข้าตำแหน่งอื่นได้เลยนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นะครับ หรือครับ อยู่ตรงนี้เลย โอเคครับ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่ก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย ก็ทำการถอดคอมเพรสเซอร์นะครับ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ โอเคครับ นี่เลย นี่ก็เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ เป็น โอเค ตามนี้เลย น้ำมันค่อนข้างที่จะ น้อยน้อยมากๆนะครับ โอเคครับ นี่เลย นี่ก็เติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเดิมนั้นน้ำมันคอมแทบไม่เหลือเลยนะครับ โอเคครับ นี่เราก็กำลังทำการเติมครับ โอเคครับ
ครับนี่เราก็กำลังใส่คอมเพรสเซอร์นะครับ
นี่ก็ประกอบแผงคอนเดนเซอร์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำการใส่คันนะครับ ล้างแผงอะไรให้เรียบร้อยนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็ถอดออกมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมให้เรียบร้อยครับ ประกอบเรียบร้อยครับ เปลี่ยน O-ring ให้ใหม่ทุกจุดเลยนะครับ โอเคครับ เติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ใช้ของโตโยต้านะครับ ที่ตอนถอดฮีเตอร์นะครับ โอเคครับ ครับนี่ก็มาดูค่าเกจนะครับ หลังจากที่เราทำการ set up ระบบใหม่เรียบร้อยครับ มาดู ด้าน suction นะครับ ลงมาที่ 30 นะครับ นิ่งๆนะครับ high side อยู่ที่ 170 กว่าๆนะครับ โอเคครับ น้ำยาแอร์ที่เติมครับ Blue Planet Daytona นะครับ เรามาดูความเย็นในห้องโดยสารครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ test อยู่นะครับ ก็ ลงได้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูความเย็นตอนนี้ครับ ลงไปที่ 3 องศานะครับ ค่อนข้างที่จะเย็นฉ่ำมากนะครับ ลงที่ 2.9 แล้วครับ โอเคครับ นี่ก็ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูงานประกอบกันหน่อยนะครับ โอเคครับ นี่ก็ มาดูงานประกอบนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อุณหภูมิหน้าช่องแอร์นะครับ 2.4 นะครับ เรียบร้อยครับ นี่ก็ แอร์ปรับสุดนะครับนี่ครับ นี่ก็สแกน QR code ให้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ดูค่าต่างๆครับ การทำงานของเครื่องยนต์นะครับ โอเคครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เสียงคอมเพรสเซอร์ก็กลับมาเงียบแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนทำมีเสียงดังนะครับ โอเคครับ